วาสนาส่ง
ห้าชั้นนะชุดนี้
กลับไปบ้านก็ขอให้มีความสุขมีโชค
ไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบนะฮะใจเย็นๆอ่า
มีโชคมีทองมีเงิน
ไม่ได้ก็ตามไปนะครับไม่ต้องฝืนนะครับไม่ต้องฝืนฮะเล่นที่สูงไม่ต้องฝืน
นะ นะ ลูกสาวลูกชาย
มาโชว์ฮะ ไม่ได้มาแข่ง
ลูกสาวนักเรียน
ครับเรามาแสดงโชว์นะฮะ
เออ
อ้าว
ไม่ใช่การแข่งขันนะ
ถ้ายาก ถ้ายากเอาเก็บเอาไว้
เอาทอง
ฮะ
ไว้วันชิง
ต่อ
เอาเงินคนเรา
ตอนนี้เอาแค่คัดรอบอะไรคัดรอบเข้าเลือกเออคัดเลือกเข้า
เข้ารอบ
ไปบูชา
รอบอุ้ย
ไม่ต้องเข้าเรื่อง
พ่อแม่
ฉับสนไปหมดแล้วผมอ่ะ
ใช่พูดถูกก็ไม่ขำมาเลย
ครูบาอาจารย์
ใช่เหยียบหัวสองตัวหรือเหยียบหัวชูหนึ่ง
นะเหยียบห้าชั้นเหยียบหัวชูหนึ่ง
มัน
เจ้าตากสิน
รอ
นะ
ไปขอพรหลวงพ่อลำ
ใจเย็นๆนะครับใจเย็นไม่ต้องรีบนะ
เหยียบหัวสองตัว
ไปตักบาตร
อ้าวตบมือ เนี่ยละ เห็นไหมเริ่มดูเป็นกันละ
แล้วก็อย่าลืมมาประพรมน้ำพุทธมนต์
นะ เดี๋ยวใช้ความสงบ
น้ำศักดิ์สิทธิ์
สยบความเคลื่อนไหว
สยบความเคลื่อนไหวใช่ไหม
อิทธิฤทธิ์เกิดปาฏิหาริย์
นี่ใครเขาพูดเนี่ย
จำจำเข้ามาหมดอะผม
ทำให้เกิดสุขเกิด
ไม่ใช่เราเนี่ยพูดกันสองคน
สองคน
ลาภเกิดโชค
เออไอความสงบสยบความเคลื่อนไหว
สวัสดี
พวกเรานะ
ถ้าเขาถามว่าใครพูดคิดต้นคิดหรือพูดก่อนต้องเรา
แคล้วคลาด
ใช่ครับ
ต้องหา
ปราศจาก
ใช่
ถ้าบอกใครพูดนี่คือเราพูด
เราพูดนะ
เออ
ก็ที่นี้ไม่มีใครแล้วไง
นอกจากนั้น
ใช่
ใช่
ญาติโยมก็จะได้
บอกเงาะด้วยนะ
อาเป็นยังไง
บอกว่า รีบมาไวๆหน่อย
เป็นยังไงฮะ
เนี่ยขาผมสั่นไปหมดแล้ว
เขาไปรับจ็อบทางนู้น
ไม่เคยขึ้นเวทีใหญ่ๆเออส่วนมากใครเห็นผมเนี่ย
ไม่เคยเลย ครับ
เมา
เมา
สิงโตจะเล่นสามสิบคณะยี่สิบคณะผมไม่รู้ผมรู้ระหว่างเบียร์กับเหล้า
อ๋อเบียร์กับเหล้า
อันไหนยังเมากว่ากันแค่นั้น
อย่างนั้นเลย
ชีวิตผม
อืมอ้าว
นำเอาสิ่ง
ทำไมหาขึ้นไม่มีเหรอ
หน่อย
ออกไป
หน่อย
ให้
เดินหาคลื่นเดินหาคลื่น